สวัสดีครับวันนี้เจอกันวันศุกร์หรรษานะครับวันศุกร์ที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์มาวันนี้เรามากับฉากใหม่ๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆในการทำงานนะฮะเห็นไหมบรรยากาศเนี่ยโอ้โหกว่าจะสร้างห้องสตูดิโอนี้เสร็จเนี่ยใช้เวลาหลายๆเดือนเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะเราได้ห้องสตูดิโอที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
Wow, I feel good.
วันนี้เราจะมาดูทองคำกันว่าทองคำหลังจากที่เมื่อคืนนี้ถูกทุบจาก 1,960 เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมาที่ 1,910 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้ไหมคลิปนี้ต้องชมครับ เดี๋ยวเราจะดูทองคำกันต่อในราย day นะครับว่าทองคำในราย day นั้นหลุดหรือยังครับไปชมกันครับ ว้าวนี่เลยนะฮะทองคำในราย day นะฮะดูว่าทองคำนะครับ หลุดหรือยังนะฮะในภาพระยะใกล้ๆนะฮะเห็นไหมครับบริเวณนี้เลยนะครับทองคำนะฮะนี่คือภาพของทองคำในราย day นะฮะบริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้นะฮะที่ทางผมขีดไว้นะครับเห็นไหมฮะบริเวณนี้เป็นแนวรับสำคัญนะฮะของทองคำในราย day นะฮะบริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับทองคำเมื่อคืนนี้นะครับได้ลงมาทดสอบที่บริเวณ 1,910 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะครับเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะฮะในการลงมาทดสอบแนวรับของทองคำนะครับ เดี๋ยวเราจะขีดแนว รับอีกแนวหนึ่งทางด้านขวามือนะครับว่าทองคำเนี่ยเมื่อวานนี้ได้ลงมาทดสอบแนวรับเนี่ยเป็นอาการปกติหรือไม่นะฮะหรือว่าผิดปกตินะครับไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับแนว รับสำคัญนะฮะเวลาเราขีดด้านขวามือนะฮะบริเวณนี้นะฮะเป็นแนวเห็นไหมฮะทองคำผ่านบริเวณเมื่อสัก 2-3 วันก่อนบริเวณนี้นะครับทองคำได้ขึ้นมานะครับอยู่ที่บริเวณ 1,960 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและเมื่อคืนนี้นะฮะได้มีแรงทุบกลับมา อยู่ตรงบริเวณแนวบริเวณนี้นะฮะก็คือบริเวณ 1911 นะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตวงกลมให้ท่านดูนะครับดูว่าวันนี้ทองคำนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ ปิดเขียวขึ้นมาได้ทองคำนะครับก็จะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าปิดแดงได้เนี่ย ทองคำนะครับก็จะมีโอกาสที่จะลงต่ออย่างแน่นอนเลยนะครับ และมองว่าวันนี้นะฮะเป็นวันศุกร์แรกของเดือนนะครับมีข่าว Non-Farm ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อของทองคำในราย day เลยนะครับว่าทองคำเนี่ยจะสามารถปรับฐานได้แรงไหมนะฮะหรือว่าทองคำจะขึ้นต่อเลยนะครับ และถ้าเกิดวันนี้นะครับทองคำจะสามารถทำ new high ได้ทองคำวันศุกร์หรรษาในค่ำคืนนี้ต้องปิดอยู่บริเวณเหนือกว่าเท่าไหร่ครับทองคำถึงจะสามารถมี new high ได้ครับไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับทองคำนะฮะค่ำคืนนี้ศุกร์หรรษานะครับทองคำเนี่ยต้องปิดเหนืออยู่บริเวณเส้นเหลืองบริเวณนี้ให้ได้นะครับอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ 1,950 เหรียญโดยประมาณนะครับถ้าเกิดทองคำนะครับสามารถยืนปิดเหนือทะลุ 1,950 เหรียญบริเวณนี้เลยไปได้เนี่ยทองคำนะครับก็จะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้อย่างสวยงามครับฟันธงครับ เราจะไปดูทองคำในราย4ชั่วโมงกันนะว่าลายทองคำราย4ชั่วโมงนี้เนี่ย หลุดแล้วใช่ไหมปิดจบแล้วใช่ไหมภาพหลักภาพขึ้นเนี่ย จบแล้วใช่ไหม คลิปนี้มีคำตอบไปเจาะลึกกันเลยครับ นี่เลยครับทองคำในราย4ชั่วโมงนะครับเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะขีดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ฮะเห็นไหมขีดจากบริเวณย่อตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะเป็นแนวรับสำคัญนะครับโอ้ มา มันช่างสดใสพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะเห็นไหมบริเวณเส้นเหลืองบริเวณนี้นะครับเมื่อคืนนี้ทองคำเนี่ยได้ลงมาทดสอบที่แนวรับสุดท้ายของทองคำราย4ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่บริเวณ 1,910 เหรียญต่อทรอยออนโดยประมาณนะครับไม่ต้องตกใจนะฮะมันเป็นแค่ทางกราฟเทคนิคเท่านั้นเองที่ทองคำนะฮะเวลาขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วเนี่ยก็จะต้องลงมาทดสอบแนวรับด้านล่างเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ นี่คือกรอบการขึ้นของทองคำเห็นไหมฮะบริเวณนี้เลยนะฮะบริเวณเส้นเหลืองด้านบนเห็นไหมครับทองคำเนี่ย ไม่มีอะไรต้องตกใจเลยนะฮะเพราะว่าเล่นไปตามกราฟเทคนิคนะครับเห็นไหมฮะทองคำได้ขึ้นมาทดสอบที่บริเวณเส้นเหลืองด้านบนนะครับขออนุญาตวงกลมให้ดูแล้วกันนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ครั้งที่1ครั้งที่2ใหญ่ๆครั้งที่3ครั้งที่4และเมื่อวานนี้ครั้งที่5นะฮะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,960 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะและวันนี้เมื่อคืนนี้นะครับก็ลงมาแนวรับนะครับบริเวณนี้เป็นแนวต้านจากต้านก็กลายเป็นแนวรับสำคัญนะครับเห็นไหมฮะหลายท่านตกใจสอบถามว่าทองคำเนี่ยโอ้โหทุบมาขนาดนี้เนี่ยทองคำกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมไม่ต้องตกใจนะฮะทองคำวันนี้เนี่ยแค่เล่นอยู่ในกรอบแค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าค่ำคืนนี้ฮะสำคัญครับถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณเส้นเหลืองด้านล่างนี้ลงมานะครับทองคำนะฮะก็มีโอกาสเลยนะครับที่จะหลุดมายาวๆเลยนะครับ เห็นไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดในค่ำคืนนี้นะครับทองคำนะฮะข่าวนนฟาร์มมาเนี่ยเป็นบวกกับทองนะฮะทองคำนะครับก็จะสามารถนะครับที่จะสามารถขึ้นไปทดสอบอยู่ที่บริเวณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขอวัดให้ดูนะครับ อยู่ที่บริเวณค่ำคืนนี้นะฮะไม่ใช่หวยออกนะครับ แต่เป็นเป้าหมายทองคำในการขึ้นในค่ำคืนนี้นะฮะอยู่ที่บริเวณ 1,960 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ หรือว่าเป็นแนวต้านเก่านั่นเองของเมื่อวานนี้ช่วงกลางวันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำผ่าน 1960 ขึ้นไปได้ ทองคำก็จะมี new high ครับ ฟันธงครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมและทีมงานทุกๆท่านนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ท่านชมนะครับ แล้วพบใหม่ครับ สวัสดีครับ